สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk คาถากวักเงินเข้าบ้าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมมหาลาโภโชควันตังเอหิจงมาธนะปาตัง มากมยังอคโตปรติโยวันทิตวานะมามิหัง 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 เป็นอย่างไรกันบ้างหวังว่าการสวดมนต์และแผ่เมตตาครั้งนี้จะช่วยเรียกสติของเราให้กลับมาทำให้จิตใจสงบเบาสบาย เปิดทางไหลเข้ามาของทรัพย์แบบรัวๆล้นเหลือจากทุกทิศทุกทางทำสิ่งใดก็สำเร็จดังอัศจรรย์ ส่งมอบความรักทางจิตวิญญาณและพลังจักรวาลส่งมอบความสุขให้หัวใจเบ่งบานสนับสนุนช่องได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง สาม เก้า เก้า ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ จงงดงามเสมอและเป็นตัวเองในแบบที่สุขอิสระจากภายใน การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากการขยายใจตัวเราเอง ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบทุกสิ่งที่ฝันสำเร็จได้จริงด้วยพลังของใจและบรรลุเป้าหมายอย่างอัศจรรย์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จิตวิญญาณสู่จักรวาล Source Self Talk สวัสดีค่ะ